แม่ทัพภาคที่ 4 ลงเยี่ยมชาวบ้านไทยพุทธ หลังปลดล็อกระยะที่ 4 สร้างความมั่นใจดูแลความปลอดภัย ฟื้นการท่องเที่ยวชายแดนใต้ วันที่ 16 มิถุนายน 2563 เวลา 11 นาฬิกา ณ ที่พักสงฆ์บ้านเหมืองลาบู ตำบลปะแต อำเภอยะหา จังหวัดยะลา พลโทพรศักดิ์ พูลสวัสดิ์ แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 พร้อมด้วย นายชัยสิทธิ์ พานิชพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา พลเอกมณี จันทิพย์ ผู้แทนพิเศษของรัฐบาล ที่ปรึกษากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า หัวหน้าส่วนราชการ ลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนประชาชนชุมชนไทยพุทธบ้านเหมืองลาบู ติดตามความก้าวหน้า การพัฒนาพื้นที่ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน พลโทพรศักดิ์ พูลสวัสดิ์ แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 กล่าวว่า หลังสถานการณ์โควิด -19 เริ่มคลี่คลาย ความตั้งใจสูงสุดคือ อยากมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ครั้งนี้ได้เริ่มที่ชุมชนไทยพุทธบ้านเหมืองลาบู เพราะถือเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญของจังหวัดยะลา สิ่งสำคัญพุทธมุสลิมที่นี่อยู่กันฉันพี่น้อง ที่นี่มีเสน่ห์ทั้งเส้นทาง และภูมิประเทศที่มีความสมบูรณ์ พร้อมที่จะสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดยะลาได้ต่อไป หัวใจสำคัญของพื้นที่คือการส่งเสริมการท่องเที่ยว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า พร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะการดูแลด้านความปลอดภัย ให้พี่น้องประชาชน ชาวบ้าน ทุกคนต้องปลอดภัย เจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อมร่วมทุกข์ ร่วมสุข ขอเพียงทุกคนมีความสามัคคี มีความเข้มแข็ง รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ยืนยันจะไม่มีใครสามารถทำร้ายเราได้ ขอให้ทุกคนมั่นใจจากนั้นแม่ทัพภาคที่ 4 ได้มอบถุงยังชีพให้แก่พี่น้องประชาชน พร้อมร่วมถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์และร่วมทานอาหารเที่ยงกับชาวบ้านเหมืองลาบู ประชาชนในหมู่บ้านอย่างเป็นกันเอง
วันนี้นะครับในฐานะผมเป็นผู้ใหญ่บ้านเมืองลาบู ก็รู้สึกว่า ดีใจเป็นอย่างมากครับที่ว่าส่วนราชการระดับแม่ทัพลงมาเยี่ยมเยียมชาวบ้านเมืองลาบู ให้กำลังใจในการที่ว่าพวกเราเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ชายแดน ซึ่งมีความลำบาก แต่ท่านยังมีความกรุณามาเยี่ยม มามอบถุงยังชีพให้กับพวกเรา ผมในฐานะตัวแทนของชาวบ้านเมืองลาบู รู้สึก อยากขอบคุณท่านมากๆ ท่านมีเจตนาที่ว่าจะมาส่งเสริมการท่องเที่ยว คือผมว่าวันนี้ท่านก็คงได้ประทับใจกับการท่องเที่ยวลาบูว่าลาบูมีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดก็คือมีป่าที่สมบูรณ์แบบมีธรรมชาติที่สวยงาม และท่านก็บอกว่าน่าจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวผมคิดว่ากำลังดำเนินงานอยู่ก็เลยรายงานให้ท่านว่าลาบูจะเปิดแหล่งท่องเที่ยวโดยอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
บ้านเหมืองลาบูตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 8 ตำบลปะแต อำเภอยะหา จังหวัดยะลา เป็นชุมชนที่มีประชาชนทั้งชาวไทยพุทธและไทยมุสลิม อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง มีประชากร 170 คน จำนวน 57 ครัวเรือน ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ราบเชิงเขา ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม สวนยางพารา สวนทุเรียน และการเกษตรทั่วไป บ้านเหมืองลาบูเคยเป็นพื้นที่ทำการเหมืองแร่ดีบุกที่มีชื่อเสียงในอดีต ภายใต้ชื่อเหมืองแร่ลาบูหรือเหมืองฟักทองที่มีความรุ่งเรือง จนถูกนำมาเป็นตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดยะลา ที่ผ่านมาหลายหน่วยงานได้เข้ามาดูแลและร่วมพัฒนา ซึ่งในอนาคตจะส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของจังหวัดยะลาต่อไป